ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง CommartThailand นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทาง dealer นะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่อย่างแรกเลยก็คือว่าเราได้รางวัลในรอบนี้เนาะก็คือว่าเราเอาจริงๆคือขอบคุณจากใจนะครับเพราะว่าเราก็เป็นแบรนด์ไทยเป็นแบรนด์เล็กๆแบรนด์หนึ่งที่เติบโตขึ้นมาได้เพราะทุกคนช่วยกัน support ตรงนี้เนี่ยแหละครับผมเราพูดถึงแบรนด์ ERGONOZ ก่อนกันเนาะก็คือแบรนด์ ERGONOZ เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เกิดมาเพื่อเกี่ยวกับเรื่องของสรีรศาสตร์แต่เรามีเพิ่มในเรื่องของความ innovation เข้าไปนั่นก็คือในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เกิดพวก ergonomic บวกกับ innovation เข้าไปนะครับอันนี้คือที่มาของ ERGONOZ เนาะแล้วก็ส่วนในเรื่องของสินค้าต่างๆเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับว่า ERGONOZ เนี่ยเราทำ monitor arm เป็นหลักเนาะแต่ยังไงแล้วเนี่ยเราก็จะมีพวกอุปกรณ์อย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นพวก pegboard organizer panel อย่างตอนนี้ก็จะมีพวกเก้าอี้แล้วก็มีโต๊ะอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับก็ยังไงแล้วเนี่ยลองมาดูกันได้ในงาน Commart ผมที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับตอนนี้เรามีรุ่นใหม่ออกมา 2 รุ่นเนาะก็คือตัวรุ่น Armor แล้วก็ Tracer นั่นเองนะครับในรุ่นของ Armor และ Tracer เนี่ยสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ณตอนนี้นะก็คือเรารองรับจอได้ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศนะตอนนี้ก็คือว่าตัวนี้รับจอได้ 57 นิ้วรองรับของตัว Samsung Odyssey ตัว 57 นิ้วแล้วเรียบร้อยครับผมอันนี้คือก็เป็น product ที่ไฮไลท์รอบนี้ด้วยครับแต่ละที่อ่ะแต่ละ dealer ที่เราไปอยู่ด้วยมันก็จะมีกิจกรรมที่มันแตกต่างกันอยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาดูที่งาน Commart ครับผมในรอบนี้ Commart Unbox วันที่ 27-30 พฤศจิกายนเนาะก็ที่ไบเทคบางนาที่เดิมครับ